วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่เรารู้จักกันในนามว่าวันมาฆบูชา เราแปลว่าวันมาฆะก็คือเป็นชื่อของเดือนสาม ส่วนคำว่าบูชาก็คือการบูชา เราแปลทั้งสองศัพท์ด้วยกันก็คือวันวิมาฆบูชา เราแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระศาสดาของเรายังมีพระชนอยู่ และเกิดขึ้นใน ถัดจากพระศาสดาของเราตรัสรู้มาแล้วจำนวนเก้าเดือนด้วยกัน และมีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในกรุงราชคฤห์นั่นเอง จะมีความสำคัญอยู่สี่ลักษณะด้วยกันที่เกิดขึ้นในวันนี้นะโยมนะ ประการที่หนึ่ง มีพระจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเข้ามาเข้า มาประชมกันในกรุงราชคฤห์นั้นโดยไม่ได้นัดหมาย สอง พระภิกษุเหล่านั้นซึ่งเป็นพระภิกษุที่บวชด้วยพระศาสนาของเราก็คือการบวชเป็นเอหิภิกษุอุปสัมปทา เพียงแค่การกล่าวคำว่าท่านจงเป็นพระภิกษุมาเถิด ทำอันเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติพรหมจรรย์ให้ถึงพร้อมเถิดแค่นี้ พระภิกษุเหล่านั้นก็จะสำเร็จเป็นพระภิกษุ สมบูรณ์แบบ อันนี้สอง สาม พระภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนี้ล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดคือได้สำเร็จอภิญญาหกเลยโยมนะ สี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนสาม ดังนั้นในเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นว่าทำไมถึงเกิดขึ้นในวันนี้ เพราะว่าพระภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยส่วนมากจะมาจากศาสนาอื่น และศาสนาอื่นเขามีหลักการในวันนี้เขาจะต้องประชุมกันวางหลักการของเขา ดังนั้นพระภิกษุเหล่านั้นก็ต้องมาไต่ถามพระศาสดาว่ามีหลักการอะไร พระพุทธองค์จึงทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในขณะนั้นที่เราเรียกกันว่าหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหกของศาสนาพุทธเรา หรือภาษาบาลีว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูภสัมปทาสจิตตประโยชน์ปนังเอตัมมังคลมุตตมันติอย่างนี้เป็นต้นนะโยมนะ ดังนั้นศาสนาพระพุทธศาสนาเนี่ยซึ่งเป็นศาสนาที่ประกอบด้วยเหตุด้วยผลและมีหลักการมีวิธีการและมีอุดมการณ์ชัดเจนมาก ดังนั้นเราท่านทั้งหลายจึงมาเคารพปฏิบัติน้อมสักการะน้อมจิตน้อมใจของเรารำลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมในวันนี้เองนะโยมนะ